OHoKids
วันนี้เราอยู่ในเกมอะไรครับเนี่ย
Hunty Zombie
Hunty Zombie
กันอีกแล้ว
น้องเพลงเคยเข้ามาเล่นยัง
ไม่เคย
เอาแล้ว
ไม่หมูใคร
โอเค ปะเรามาลองเล่นกันสร้างห้องกันเลย
ริมสุด
เข้าไปอ่ะปะ ไป let's go ชึบ
เฉพาะเพื่อนเขาเข้าไม่ได้
อันนี้เป็นแบบ normal ใช่ไหม
ใช่
เริ่มเกม
ยังมา
โอ้ อันนี้พอสุ่มขวานคู่มาได้ ไป ไอ้นะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้ยไม้เบสบอลนี่มันแรงจริง ไม
ไปบอลไห่น ทำก่อนไปบอลไหน
โอ้โหโอ้โห แมวช่วยเก็บตังค์
<laughs> เดี๋ยวรอแป๊บ
ใช่ แมวช่วยเก็บตังค์กับเก็บ อ้าวอะไรอ่ะ
เมื่อกี้พลังพายุ ดุย
เอ้ย level complete ไปด่านต่อไป ไป let's go
แต่รู้ไหมว่าทำไมหนูเร็วกว่า
ไอ้ไซโค ไซโคน โอ้โห
แล้วก็จู้จุ๊บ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 
โอ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
จู้จู้ไม่เป็นไร
อ้าวไม่ทัน
อู้อู้
โอ้ย เยอะ
สิ
โอ้ยโอ้ยโดนตีโดนตี
เกียร์ให้หมดแล้ว
โอ้โหไม้เบสบอลนี่มันแรงจริง
จุจุย ตายให้หมด
ไอ้
เคลียร์ให้แล้ว
ก็คือ
ได้แล้ว
นะ ไปด่านต่อไป
เย้ ด่านต่อไป
อุ้ยพ่อครัว
วัววัววัว วัวจึ้งปึ้งไปเลย
ไม่ไง
ไปเลยพ่อครัว
อุ้ยมีนักระวังนะตัวระเบิด ระเบิดโอ้โห โอ้โห โอ้ย หลบไม่ทัน
เกือบตายเลยใช่ไหม
ใช่ ไอ้น่ะ
ตายหมดตายหมด
โอ้ไซโคน อ้าวกดไม่ติด เย่ ตอนนี้เราอยู่
แยกเหรอ
2-1แล้ว
โอ้ตัวอะไรเนี่ย
ไซโคนเป็นไงล่ะ
เย่เหรียญขอเหรียญหน่อย
ใช่ เดี๋ยวเหรียญไปแชร์กันตอนจบ
โอ้เหมียวเก็บเพิ่มพลังให้พ่อด้วย
ใช่ใช่ อุ๊ยไม่นะ
เคลียร์ให้แล้ว
ไป
มาลงน้ำมาตึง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 
ไซโคลน นี่เรียบร้อยอ้าวไม่หมดอีกเหรอ นึกว่าหมดแล้วนะ
จิว จิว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 
เอ้ย
Yes วู
level complete
้
โอ้ยนักดับเพลิง
จุ้ม
โอ้โห ติดตัวนี้แรงตัวด็อกเตอร์ ตัวพ่อครัวอีก นี่แน่ นี่แน่ตัวอีสา
เคลียร์ให้ แล้ว
Go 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 อ๋อโอ้โหกระเด็นโดนระเบิด เนี่ยไซโคเขานะ
น้องต้องไปอีก
นี่ห้องนี้ห้องนี้ต้องมาห้องนี้ นี่เนี่ย โอ้ห้องนี้น้อยห้องนี้มีน้อย
โอ้
โอ้โห
ทำไมหนูกด G ไม่ได้อะ
delay หรือเปล่า delay skill ไหม
Rescue
เอาขึ้นมาด่านฟ้าแล้ว ด่านฟ้า
โอ
โอ้ยมีแวมไพร์ด้วยนะระวังแวมไพร์โอ้ใครใช้
้
skill โอ้โห เรียบร้อยกด skill skill ใหญ่ อ๋อ นี่นะนี่นะ
โดนเข้าไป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 
โอ้โห ไป
ชึบไม่ใช่ทางนี้อ่ะ เอาไหมตุ้มตุ้มตาหูตาตาตาหูดินดินดินมันดิน
ไซโคตัวระเบิดนะระวัง มันไงล่ะระเบิดจริงๆด้วย
ดีนะที่หลบมาได้อ่ะว้าว
เออหือ
ว้าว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 
ว้าวโดนระเบิด
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยแรงแรง จะตาย ตายจะตุยจะตุย โอ้ย นี่นะนี่นะ
ปุ้งปุ้ง
โอ้ย
อือ
โอ้ย โอ้ยแรงโอ้ยกระเด็นเลย
ยังสู้ไม่จบนะไอ้ด่านแรกเนี่ยของพ่อ
ใช่ โอ้ยแวมไพร์แวมไพร์กันโดดไปโดดมา
จุ๊บ เอ๊
ตีเลย หมดยังเดี๋ยวมันเหลืออีกตัวโอเค
หนูฆ่าให้แล้ว
หมดแล้วไปกระโดดลงไปเลย เย้ ไปเปิดวิทยุเร็ว ไปเปิดวิทยุข้างในข้างใน
วิธีไหน ของความช่วยเหลือ
โอเคของความช่วยเหลือแล้ว
แม่มี
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยมืดมาแล้ว ซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้ว โอ้ยซอมบี้ระเบิด
โว้
หนีก่อน ไม่ไงไม่ไงไม่ไง อ๋อเรามี skill healer นี่นะลืมใช้
อิวฮิลเลอร์คืออะไรเหรอ
เป็นเหมือน skill เสริม ตอนแรกเป็น berserk มั้งของพอก็เลยไปสุ่มใหม่ ได้ healer มาแทน ไซโค ไม่ไง
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ใจเย็นๆนี่เราต้องทนให้ได้2 นาทีกว่าแล้วเนี่ยอีก2 นาที
อุ้ยระวังตัวระเบิด
โอ้ยตัวระเบิด
ชุบชุบ
เอ้ยหนีแล้ว โอ้เจ้าเหมียวไม่เป็นไรเลยอะ เจ้าเหมียวอึดมากเลือดไม่ลดเลย <laughs> ไอ้แหละ ตัวระเบิดมาอีกแล้ว
เดี๋ยวช่วยตึ้งตึ้งตึ้ง
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้
โอ้โหระเบิดกระเด็น ไซโคนนี่นะ
ชิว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 ออกไปซะเจ้าซอมบี้ชิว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 อ่ะชิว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 
โอ้โหตัวระเบิดมาบ่อยมาก
ชิว ชิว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 ไปเลยออกไป
ตัวระเบิดอีกแล้ว
ออกไป ที่นี่
นี่แล้ว สับควาย สับสับสับ
บอสบอสมา
บอสมาแล้วเหรอ โอ้ยบอสเดินมาแล้วบอสเดินมาแล้ว
ว้าว โอเค
นี่ไง โอ้ยตัวพิษ
โอ้ ตัวบอส
ไอโคน
บอสเต็มเลย โอเค
โอ้ยมืดมืดมืด โอ้
Yo
กด skill ใหญ่อะ
you sure about that? Yeah. Yeah. We can.
เอามานี่ไง เฮ้ยชุบ เลือดไม่ลดเลยบอส โอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนระเบิด นี่นะ
โอ้ บอสเลื่อนลดแล้ว
ไซโคน เย
นี่เรียบร้อยหนูจัดการบอสให้เอง
้ บอสตุ๋ยแล้วโอ้ยกระเด็นโดนระเบิดแล้ว
เราก็จะตุยเหมือนกันเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อ๋อ killer เอามาอยู่ในวง อ๋ออยู่ในวงแล้ว
อยู่ในวงแล้วอยู่ในวงแล้ว
ในวงไว้ได้เลือดได้เลือดอ๋อโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนระเบิดอีกแล้ว โอเค เฮ้ยฮอมาแล้วไป
เขาอยู่ในวงด้วย
เร็วไปเร็วขึ้นไปขึ้นอขึ้นอ
ได้เรียบร้อย
เก้าอี้เย้ เอ็กเสร็จเรียบร้อย
Yes. Oh my god นี่คือเวลาจะหมดเลย
นะอันนี้ได้ของรางวัลแล้วไปสุ่มของซะ
เย้
เย่ back to lobby กัน
Yes
ไปสุ่มอาวุธ
ไปสุ่มอาวุธกัน
ดู ใช่ใช่
huntyzombie เจเจเจ
อันนี้เราอยู่ในโหมด hard นะครับ
ใช่
ยากขึ้นมานิดนึง หรือเปล่าไม่รู้ไม่เคยลองเล่นเลย
สู้สู้
ไม่
ไงมา
ไป
สู้สู้สู้ขอลองพลังหนูหน่อยได้ไหม โอ้แรงมากเลย
โอ้
พี่ตุรุตุรุตุรุ
โหเนี่ยบ้านแรงยิงรอบทิศทางด้วย
ตุรุ ปูปูปิ้ว ปิ้ว
โอ้โห
ยี่ ง่ายดาย โอ้ยดาฟ้าแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตุยแน่ๆเลยตุยแน่ๆเลยโอ้ยแรง โอ้ยเกิดได้ ตุยได้รอบเดียว <laughs> สู้เขา สู้เขา
นี่มันยากจริงๆ
ใช่มันระดับ hard ไง
ชุบชุบชุบ เอื้อเอื้อ
<laughs>
แต่ดีนะที่หนูสู้มาได้ขนาดนี้นะ
ใช่มา back to lobby
เย้
ไปทางไหนแล้วทีเนี้ย
น่าจะไปข้างหน้า
อ้าว
ละมั้ง
นี่เหรอโอเค หมดเขาให้นี่นะนี่นะโอ้โหกระเด็น
หนูเลือกแบบปกตินะเนี่ย โหมาถึงก็ยากเลยเหรอเนี่ย
ไม่ยากหรอกมันสุ่มมั้ง โอ้โห เอิร์ธเควสเขาให้ ไม่ฝุ่นเลยชอ หวดหวดหวด ไปไปไป
กด Q dash พ่อจ๋ากด Q คือ dash
อือฮึ
พ่อจ๋าไม่ dash เลยเหรอ
ก็แดดอยู่ โอ้โห อ้าวไม่หมดเหรอ อ๋อตัวนู้นไงหนึ่งตัว
มันติดบั๊กอยู่
ใช่มันติดกำแพงเรียบร้อย
Oh my god
ตอนนี้เราอยู่อ๋อ2-1แล้วเนี่ยโอ้โหมันนานจังเลยอ่ะ นี่ไงนะโอ้โหกระโดดผิด โอ้โห ปวดเข้าให้ โอ้โหกด skill อีกแล้ว
จู ไปเลยตาย
ตายเกลี้ยงเลย
อุ้ยอุ้ยไม่เกี้ยงเกี้ยง
อ้าวรอด
มีเชฟอยู่
เจ็บรอด
ยิงให้แล้วไม่ต้องหรอก
โดดผิดอีกแล้ว
หนูจะ โดด
นี่แน่
จัดการให้
ไป โอ้โห แรง
ไม่เป็นไรอู้อะไรเนี่ย
ทางนี้ นะ
ไฟ
ใช่ skill ไง
คีทำไมเหรอ
skill perk ไง
เพิร์สคือ
ที่หนูสุ่มมาเมื่อกี้ไง skill flaming นี่หว่าไฟอะไรสักอย่าง
fire ทำไมเหรอ
ก็ช่วยให้ ยิงแรงขึ้นมั้ง หรืออะไรนี่แหละ
ดุยไปตุ้ม
โอ้ยพ่อครัวพ่อครัวนี่พ่อครัว
เรียบร้อย
ร้อยไป
ตัวอะไรนะ
โอ้โห กระโดดผิดอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
เจ้าหนู นี่ไงทุบทุบเลยตุยไหมเนี่ย
มันมีของให้เราเก็บด้วย
ไม่ใช่ วิทยุหรอมั้งที่เราจะต้องไปกด อ๋อ
หนูอยู่ห่างๆแล้วกัน
โอ้โหกว่าจะเก็บหมด โอ้ย นี่ไง
หนูช่วย
นี่ไป กระโดดลงไปเลย
แล้วกระโดดแล้วก็ จู ไปเล
โอ้โห
ยตู้ตู้ตู้
ลุยหมดเลย
ตาย ใช่ อะไรอ่ะ
ไป อะไรเปิดเครื่องปั่นไฟเหรอ
อะไรอ่ะ
เอากดเลยกดเลยกดเลย
อะไรอ่ะ
เครื่องปั่นไฟไงให้ประตูมันเปิดแล้วเราจะได้หนีละมั้ง
แล้วเอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยซอมบี้อีกแล้วเหรอ
ต่อชีวิตรอดอีกแล้วใช่ ไอ้ไง ทุบทุบ
ง่ายมาก
ทุบ
ทุกเลยเดี๋ยวทุกเลยเดี๋ยวทุกเลย
นี่
ตึงตึง ตุย ตุยตุย
โอ้โห
ตุยตุยจุ๊บ
ไม้สเปซบอล
ตุย
ทุบเขาให้ทุบอย่างเดียวตอนนี้ กระโดดตี โอ้ย นี่ โอ้โหตัวระเบิดมาอีกแล้ว ไอ้ฝุ่น
ไม่เป็นไรมันไม่ทันได้ระเบิดอ่ะ
เออหือ
คิวหมดเลย อะไรก็คิว มันจะไม่ตายหรอกในหมวดนี้
แหมปืนโหดจริงๆ
จู ตายไป อุ้ยระวังตัวพิษนะ
ใช่ตัวพิษ
โอ้
อ๋ออ๋อ อ๋อแรง
ตายเลยเหรอ
ไม่ตาย
ไม่เป็นไรมันจะเอามาแต่ดูหนูชัดๆเลย
โอ้ยตัวบาสมา
ตัวบาสเหรอ
นี่ไงแล้วไอ้ตัวบาสตัวชุดบาสไง เอ้ยจะหนีไปไหนนี่
<laughs> จุ๊บ มันช่วยเราเหรอ
มาช่วยสิซอมบี้จะมาช่วยเราได้ไงเรา ต้องจัดการ
โอ้โห โอ้โห โอ้ทำไมมันตีใส่พวกตัวเอง
ตี เอ้ย
อ่าฮ่า
โอ้โหยิงอีกแล้ว มาชาร์จบ้าง ย่อ
หมวดนี่คือของหนู
อุ้ยบอสมา
อุ้ยวอสมาไม่ทันหัน
โอ้ ย
วอสมาไม่ทันหัน
ไม่แล้วบอสใส่ชุดเท่
โว้
อันเดด นี่เราเปิดอันเดดแล้ว
ตู้ ในอันเด
โอ้โหกดผิด นี่ไงอ่ะ
ว้า ตายเหรอ
ไม่ได้ตาย
โว้ ก็ ชุบ
อ่อย
ออกมานี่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  ไปมาพร้อมคู่เลย
นี่นะ
คู่เลยคู่เลย
มากระโดด
คู่เลยโห
โอ้ยไปคุณ
หนีก่อน
จะตุยแล้วบอสจะตุยแล้วเอ้ยเรียบร้อย
เดี๋ยวหนู
จัดการได้แล้ว
เดี๋ยวจัดการลูกน้องให้เองจุ๊บ จุ๊บ
โอ้โหตัวระเบิดอีกแล้ว นี่นะทุบก่อน โอ้โห กิ้งเลย โอ้ ประตูเปิดแล้ว หนีได้แล้ว ไปเร็ว อ้าว วิ่งไปเลยเหรอ โอ้โห ผ่านครับ
เย้
โห เอาเรื่องกันนะเนี่ย ล็อบบี้ครับ
เย้
เย้ ผ่านแล้ว ด่าน อันนี้แหละท่อน้ำเหรอ
ใช่อยู่ในท่อน้ำสนุกเนาะในท่อน้ำนะ
สนุกไหมสนุกไหมเล่นยากกว่าในแมปในโรงเรียนใช่ไหม น่าจะยากกว่านิดนึง
พอใจใช่
โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย